สวัสดีครับ วันนี้มาดูลูกกบ ช่วงเวลา 2 ทุ่มครับ ก็ให้อาหารไปช่วงประมาณ 1 ทุ่ม ก็กินอาหารยังไม่หมดครับ ชุดนี้ก็มีลูกค้าที่สั่งจองไว้ครับ นี่ครับเยอะมากครับ เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ให้อาหารช่วง 1 ทุ่ม เพราะว่าเขาจะกัดกันครับ เพราะว่าช่วงกลางคืนเขาจะหากินช่วงเวลาแบบนี้ ฉะนั้นเขาจะกัดกันครับ เดี๋ยวมาดูบ่ออีกบ่อหนึ่ง ตัวนี้ผมจะเลี้ยงไว้เองครับ เพราะว่าตัวนี้โตแล้วครับ ตัวนี้โตแล้วครับ ตัวนี้ลูกกบตัวละ 1 บาท แต่ผมจะเลี้ยงเองครับชุดนี้ ชุดนี้ก็ตัวละบาท ที่มองเห็นคือตากบครับ ตัวนี้เป็นบ่อลูกอ๊อดที่ผมเอาลงไปช่วง 3 วันที่แล้วครับ ก็เริ่มจะกินอาหารได้แล้วครับ ก็วันนี้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเวลา 2 ทุ่มครับ ก็กบก็กินอาหารดีอยู่ครับ ไม่กัดกันครับ เพราะกบเขาจะกินอาหารช่วงกลางคืน ถ้าเราไม่ให้เขากัดกันครับ กินกันด้วย ก็จะเป็นแผล กบเขาก็จะตายได้ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ